หลวงพ่อรวยปาาธิโกเป็นหนึ่งพระเกจิอาจารย์แห่งกรุงเก่าเมืองอู่ข้าวอูน่น้ำเมืองร่องรอยประวัติศาสตร์การต่อสู้อันยิ่งใหญ่อุดมไปด้วยพระเกจิอาจารย์นับตั้งแต่อดีตการมาจนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นที่กล่าวขานสถาเลื่อมใสของพุทธาศาสนิกชนโดยทั่วไปหลวงพ่อรวยปาาธิโกหรือในสมณศักดิ์พระจตินา,นามที่พระครูสุนทรธรรมวินิจเจ้าวาดวัตโก ตำบลดอนย่านางอำาเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระเกจิอาจารย์แนวหน้าในยุคนี้ที่งดงามโดยปฏิปทาศีลวัดสัจคุณดำรงสมณเพศอย่างสมทะเป็นพระนักปฏิบัติทั้งเป็นพระนักพัฒนาทําความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัตโกท่านได้สืบทอดพุทธคมมาจากหลวงพ่อชื่นวัดภาชีผู้เป็นพระอุปชาซึ่งสืบทอดวิชาพุทธคมมาจากหลวงพ่อกลันวัดพระญาิ ผู้เป็นพระบุรพาจารย์ที่โด่งดังเรื่องหลือกิติศัพท์ในอดีตจนถึงปัจจุบันทั้งสืบสายพุทธคมโดยตรงจากหลวงพปแจมวัดวังแดงเหนือที่เชี่ยวชาญวิชาอาคมโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรีเป็นหนึ่งอีกด้วยกิติคุณชีวปะ